หมอชีวกะหรือว่าหมอชีวกะโกมารภัจจ์นะคะเป็นบรมครูของแพทย์แผนไทย ท่านมีประวัติเป็นหมอประจำราชสำนักในสมัยพระเจ้าพิมพิสารในสมัยพุทธกาลนะคะ แล้วก็ได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าด้วย เริ่มเรื่อง ของประวัติของหมอชีวกะนะคะ คือชาวคณะกดุมพีหรือว่าคนเศรษฐีหรือพวกคนมีทรัพย์พวกคนรวยอะค่ะ ชาวกรุงราชคฤห์ ไปพบกับหญิงงามเมืองชื่ออัมพปาลีที่กรุงเวสาลี ในสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ในครั้งนั้นกรุงเวสาลีเป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์มีอาณาเขตกว้างขวางมีพลเมืองมาก มีผู้คนคับคั่ง หาข้าวปลาอาหารก็ได้ง่าย มีปราสาท มีเรือนยอด มีสวนดอกไม้ มีสระโบกขรณีอย่างละ 7,707 ที่ และมีหญิงงามเมืองชื่ออัมพปาลี นางเป็นคนที่มีรูปงาม น่าดูน่าชม มีผิวพรรณผุดผ่องอย่างยิ่ง เป็นคนที่มีโฉมสครานตาน่าเสน่หานะคะ เธอชำนาญในการฟ้อนรำ ขับร้อง และก็ประโคมดนตรี คนทั้งหลายที่ต้องการจะพาเธอไปร่วมอภิรมย์ด้วยเนี่ย จะต้องจ่ายค่าตัวเธอถึงคืนละ 50 กหาปณะ